ดอก แล้วบ่ อาย
เอาผัวไปเผาให้แม่เนี่ย ผู้ใดล่ะผัวเจ้าบัดเนี่ย คอยเสียเอาไปให้ เอาไปเผาใส่ล่ะท่านเนี่ย รักสลายดอกไม้บานละครับผัวไปเผาให้แม่เนี่ย ผัวเป็นอย่างแม่ที่เสียไปเผามันมาซ้ำเศร้าดิไว้ไหน เออเป็นแต่ศูนย์แห้งแล้วผัวไปเผาให้แม่เนี่ย
งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รัก ยังจำได้ไหมแฟนพี่ตามจีบน้องแต่อาจจะมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวทอดเสื้อน้อยกัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่ไม่เอาใจ งานดอกไม้พี่นี้เป็นที่มากับปัญญาลูกกิบ น้องแต่ยืนคิดไม่กล้าทำมัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทำพี่รักคงกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริง รักคนเล็กน้องคนรักคนเล็กน้องคน
ลุกแม่ลุกอย่ายอมแพ้ลุกขึ้นมานี่เลย แสงตั้งแต่ตั้ง แสงตั้งแต่ตั้งพอลงมาบนละมาพออีพีแสนโซกีเธอไม่มึงเท่าเอ็นเจ้าให้ตกตัดมาบ่มถึงพีมีเมียเพชรมันเหนือเราเคยมาถึงให้มานั่งหัวไปหัวเพิ่มกินอะไรเพิ่มได้แน่นบางสูง
งานดอกไม้เมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินทำเป็นหลายคู่ เอาหัวเขาชมเมียมัวดูรถไต่ทาง น้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไม้ปีนี้
เงาปากอยากได้ผัวใหม่มาควงแม่มาแม่
โอ้ไม่รักไม่ห่วงไม่ซี่เราเพราะว่าเธอมีเมียเพราะว่าเธอมีเมีย พี่กายไอ้ เคยเสือพี่กายไอ้เคยเสือปากกระดุงปากมองสต้นแถมก็บอกสีสวยดอกไม้ปีหน้ายาเธอรักซื้อแต่ในน้องกินเลยพวงซื้อบอกมองให้น้องกินเลยมวยซื้อบอกมวยให้ไปตั้งแม่เอาควายทอดแทนทั้งนี้เนาะ
แม่จะบอกเอา เอาค่อยคอแขนข้างนี้บอกป้ากูเบา กูเบาหุ่นพ่อแม่เจ้าเด้หุ่น
ก็แค่น้อง
เอาเจ้านั่นละ
เออเออเออละนะ
มาบอกเจนุ่มนิ่มดอกนะ เจนุ่มนิ่มอยู่ใส่ เดี๋ยว จอดต้นหมอก่อน เดี๋ยว ป้าสวัสดีครับเมียวจ้ะ ผัวเมียนุ่มนิ่มสวัสดีครับเมียวสันวันนี้เป็นดีร้อยเอาเงินไปผู้สาวอ่ะเครื่องมาเอามาเร็วๆมาเจนุ่มนิ่มแล้วบาดอกโอ้ยมือนี่มือมวนเด้เอามา สิมาสวัสดีครับเมียจังได มือแรกเขาสิสีให้อยุดอกมา อย่าไปยานนะภาษาเมียเนาะ เกิดได้ไงมากก็ยังพอกันแม่นว่าพี่ส่ง ไปเบิกป๋าหรือยังอ่ะป๋า อีหลาจะบอกเมียไอ้เด้อสัน พอไปแห้งบ่มีความลับ เห็นหน้าเจ๊นุ่มนิ่มสวัสดีครับเมียเพิ่นว่า แม่อันเจ้าเอาขอผัวไปเผานั่นมีทั้งข่าวดีข่าวร้ายข่าวดีหนูร้องได้อยู่ข่าวร้ายนะบ่ตีบ่ได้แกง อย่าบอกผัวเอาได้เลยบ่ลูกพี่ เกิดบ่ทัน โอ้ย เอาบ่รักสีดำต่อเนาะแม่เนาะ ไอพี่น้องในฟอนสักวันเดี๋ยวจังไรจังเข้าสู่บรรยากาศเพลง เราไปนั่งตั้งรักไม่เยียจานน้อยเยียจานเราแห้งหมด มา เจนุ่มนิ่มมาดอกมา เอา อย่าไปอยากหน้าภาษาเมียเราก็ชี้เที่ยงให้ดอก เมียเนาะ คนอ่ะ
ก็งา